ประมุขแผลท่านเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าคิดว่าไงล่ะ ข้าคิดว่าน่าจะไม่เป็นไรแล้ว ต้องขอบคุณแม่นางซวง แล้วเจ้ายังจะถามอีก ในเมื่อแผลท่านก็หายดีแล้ว ทำไมถึงยังต้องอยู่ที่นี่อีก ใครบอกว่าข้าหายดีแล้ว แต่ว่านะประมุข หากท่านลังเลไม่ตัดปัญหาเกิดแน่ สักวันหากแม่นางซวงรู้เรื่องแม่ของนาง จะไม่มีวันนั้นหรอก คุยธุระสำคัญ ในหอเก็บตำราไม่มีใครอยู่แล้ว เป็นดังที่คาดตรวจสอบต่อไป แต่ต้องระวังด้วย ขอรับ เจ้าทำอะไรให้ข้าอย่างสิ ไปเมืองหมาซุย แล้วซื้อขนมแป้งนึ่งร้านเย่จี้มากล่องหนึ่ง ไวๆล่ะ ขอรับ ไวสุดเจ็ดวัน สามวัน งั้นก็สี่วัน ประมุขท่านจะไปไหน กลับบ้าน ข้าเอง ไม่จำเป็นขอรับ เหลียนห้วน รีบมาช่วยหน่อย นี่เป็นน้ำแกงสางเมาที่เย่เพ่ยเคี่ยวถึงสองชั่วยาม ท่านยกให้ดีๆล่ะ รู้แล้ว ตื่นแล้วหรือ มา ดื่มน้ำแกงสางเมาเสีย <coughs> ไม่เป็นไรใช่ไหม เจ้าจะทำอะไร ไม่ได้เพิ่งเห็นครั้งแรกจะคิดมากทำไม ขอดูหน่อยว่าแผลเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ย กลัวเจ้าเมาค้างแล้วจะทรมาน ข้าก็เลยฝืนสังขารป่วยๆ เคี่ยวน้ำแกงสางเมาให้เจ้าถึงสองชั่วยาม ตอนนี้ดูเหมือนอาการเก่าจะกำเริบขึ้นมาแล้ว เจ้าเจ็บตรงไหนกันแน่ แผลไม่ได้อยู่ตรงนี้เสียหน่อย มือได้ผลดีชะงัด เป็นถึงประมุขหมั่งหลิว อ่อนแอขนาดนี้เลยหรือ <laughs> เรื่องที่เราคุยกันเมื่อคืน เจ้ายังจำได้ไหม จำได้สิ เจ้าบอกว่า เจ้าเป็นยอดนักดื่มแต่เด็ก แล้วยังพูดอีกว่า เจ้ากำลังตามหาผู้เฒ่าคนหนึ่ง อืม แล้วอะไรอีก แล้วก็ ตอนเจ้าอยู่ข้ารู้สึกสบายใจ ตอนเจ้าไม่อยู่ข้ารู้สึกเหมือนใจมันว่างเปล่า เหมือนภาชนะว่างเปล่า ลมพัดมาพัดไป น้ำไหลเข้าไหลออก ไม่มีอะไร เก็บไว้ได้เลย จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้วงั้นหรือ จะให้ข้าช่วยทวนความจำไหม ข้าจำได้แค่เจ้าพูดว่า เราต่างมีภารกิจของตน ถึงเวลาแยกย้ายไปตามทางของตนเองแล้ว ข้าพูดไปเพราะเมา เป็นคำพูดเหลวไหล ข้าก็เหมือนกัน พูดเพราะเมา พูดเหลวไหล อย่าคิดจริงจัง ฮูหยินถ้าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า กินหน่อยเถอะนะเจ้าคะ ไม่กิน โมโหจนอิ่มแล้ว รับใช้คนนี้เสร็จก็รับใช้คนนั้นต่อ รำคาญจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ฮูหยิน ท่านว่ารั่วเว่นมาจวนคานี้ จะมาทำไมกัน ต้องเป็นเพราะหวงเป่ยซวงแน่ๆ หวงเป่ยซวงหนีมาจากรั่วเว่นต้องมาจับตัวนางแง่แง่เช่นนั้นโจรในหอเก็บตำราคราวก่อน จะใช่รั่วเว่นไหมเจ้าคะ เราจะไปบอกท่านเจ้าเมืองตอนนี้เลยดีไหม แต่ตอนนี้รั่วเว่นอยู่ที่เรือนอี้ฝูของเรานะ พอถึงเวลาจะแก้ตัวก็ไม่พ้น จะอธิบายบอกท่านเจ้าเมืองอย่างไร แล้วจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ไม่ต้องห่วง ข้ามีวิธี แต่ข้าคิดว่าหวงเป่ยซวงก็ไม่ธรรมดานะเจ้าคะ อีกอย่างนางก็เกี่ยวข้องกับเรื่องหอเก็บตำราด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็ช่วยสุมไฟให้นางสักหน่อย ฮูหยินจะทำอะไรเจ้าคะ ส่งคนมีไหวพริบสักสองสามคน ไปยังเอ้อหน้าชี่ ไปสืบหาเบื้องลึกเบื้องหลังของหวงเป่ยซวง ได้เลยเจ้าค่ะ จานนี้ใช้ได้นะ จานนี้ก็อร่อย ดีจังเลย ลองชิมอันนี้ดู อืม อร่อย ทุกฝีมือดีกันหมดเลย หมานหูหลังโถ พวกเจ้าก็ชิมด้วยกันสิ ไปไปไปถอยไป อืม อร่อย อืม อร่อย อร่อย <laughs> อันนี้ก็อร่อย อืม ใช้ได้เลยทีเดียว เปิดร้านได้แล้วใช่ไหม อร่อยทั้งนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่าลูกพี่ที่อยู่ในจวน จะได้กินอาหารอันโอชะพวกนี้หรือไม่ อุ้ย ลั่วเว่น เจ้ามันพูดมาก มานี่เลย เจ้ากล้าหลอกข้าหรือ ข้าโจรมีความดีความชอบ ขจัดปัญหาเพื่อท่านเจ้าเมือง ต้องได้รับรางวัลแน่ๆ เออเออเออฮูหยิน อย่าเลยเจ้าค่ะ อืม ใต้เท้า เออ นี่มีดของท่าน มีดเล่มนี้ใช้ได้นี่ ใต้เท้า นี่เป็นผลไม้ที่ดีที่สุดในทะเลทางเหนือ ตอนแรกอยากตอบแทนท่าน แต่ปรากฏว่า มานี่ เอ้ย เจ้าไว้ปอกผลไม้เป็นดีที่สุด มิเช่นนั้นสิ่งที่ขาดคราวหน้าจะไม่ใช่เส้นผมนะ นี่เจ้าค่ะใต้เท้า เจ้าหน้าจ้านช่างรู้จักเสวยสุขเสียจริง ใต้เท้า อร่อยไหมเจ้าคะ อืม อร่อยสิ มาจากฝีมือหญิงงามจะไม่อร่อยได้อย่างไร ไม่ต้องห่วง คนอย่างข้าให้ความสำคัญกับการดีมาดีตอบที่สุด เจ้าปฏิบัติข้าให้ดี ข้าจะช่วยให้เจ้าชนะการประชันอาหาร ขอบพระคุณใต้เท้า มากินเร็วอาหารจะเย็นชืดแล้ว มาชิมฝีมือข้าดูหน่อย มาแล้วหรือ นี่เป็นสิ่งที่เจ้าของเรือนคนก่อนทิ้งไว้ ข้าประกอบอยู่นานก็ประกอบไม่ได้ ยากมากเลยหรือ หรูหราจริงเชียว เจ้าทำอาหารเป็นด้วยหรือ เจ้าลืมไปแล้วหรือ ในจวนใกล้จะจัดการประชันอาหารแล้ว เจ้าดูตำราอาหารเล่มนั้นแล้วหรือ ทำตามเลยละ ขอลองชิมหน่อย เออ ข้าสบายใจแล้วล่ะ อร่อยใช่ไหม เปล่า ก็แค่ ก็พบว่าเจ้าเองก็ไม่ได้มีความสามารถไปเสียหมด ข้าเลยสบายใจแล้วล่ะ หมายความว่าอย่างไร ยอดเขาสูงยากปีนไต่ เจ้าย่อมต้องให้ข้าตั้งหลักสักหน่อยสิ ถ้าไม่อร่อยก็จะไม่ฝืนใจเจ้า ไม่เป็นไร ครอบครัวเดียวกัน ทำอาหารเป็นคนเดียวก็พอแล้ว ใครเป็นครอบครัวเดียวกับเจ้ากัน ข้าหมายถึงว่าฮูหยินในอนาคตของข้ามีลาภปากแล้วล่ะ เช่นนั้นข้าขอแสดงความยินดีกับนางล่วงหน้า ที่อยู่สบายๆก็มีข้าวกิน แต่ไว้ข้าทำให้เจ้ากินสักครั้งดีไหม เจ้าจะได้ไม่รู้สึกว่าข้าหลอกเจ้า เอาสิ เช่นนั้นข้าก็ขอชิมแทนนางก่อนละกัน ได้เลย กินข้าวกัน นายท่านโปรดรักษาตัวด้วย อย่าหักโหมจนเกินไป หากโจรชั่วยังรอยนวล ปิ่นเพ่ยก็ไม่สงบสุข ช่วงนี้เหตุการณ์ในหมาซุยกับเทียนตูเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีอะไรผิดปกติขอรับ เพียงแต่ระยะนี้รั่วเว่นแห่งหวงเทียนขวง ยังไม่ปรากฏกายในทะเลทราย ข่าวเชื่อถือได้ไหม เชื่อถือได้ขอรับ แล้วเรือนหวินฟางล่ะ เรือนหวินฟางไม่มีคนแปลกหน้าเข้าออก แต่หัวศรของธนูเคลือบพิษรุนแรง หากคาดการไม่ผิดแล้วก็ ราตรีนี้จะถึงคราวตายของมัน ราตรีนี้หรือฮึเย่เพยเหลียนห้วน นาซิ่วมีอะไรหรือเจ้าคะ เขายังไม่กลับมาหรือ นานาซิ่วหมายถึง คุณชายหัว ใช่คืนนี้กำลังองครักษ์ในจวนเพิ่มขึ้นเยอะนัก คุณชายหัวคงจะไม่เป็นอันตรายหรอกนะ เพิ่มกำลังองครักษ์หรือ ขอรับ ซ้ำยังเพิ่มมือธนูอีกจำนวนมาก คุณชายหัวคงไม่มาแล้วกระมัง นาซิ่ว
น่าซิ่ว
เรื่องเมื่อสองวันก่อนของเรือนหยินฟาง อื้อเช้าลือกระชอน ขืนเราเสี่ยงอันตรายทำอะไรบุมบามเกรงว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีก อีกอย่างทางท่านเจ้าเมือง ทางท่านเจ้าเมืองข้าย่อมหาข้ออ้างได้ เดี๋ยวข้าไปกับท่าน น่าซิ่ว ถึงคุณชายหัวจะมีบุญคุณต่อเราก็จริง แต่เราก็เคยช่วยเขาครั้งหนึ่งแล้ว น่าซิ่วอย่าใช้อารมณ์สิขอรับ ข้ารู้ว่าข้าทำอะไร รีบร้อนเช่นนี้ ฮูหยินมีธุระหรือ ข้าไม่ทราบว่าท่านเจ้าเมืองมาเยือน ขออภัยที่ไม่ได้ไปต้อนรับ ข้าพะวงเรื่องประชันอาหาร เตรียมจะไปดูวัตถุดิบที่ห้องเครื่องสักหน่อย ราตรีนี้ลมแรง ระวังออกไปแล้วจะเป็นหวัดล่ะ ค่อยไปพรุ่งนี้ดีกว่า เจ้าค่ะ ขอบพระคุณท่านเจ้าเมืองที่ห่วงใย เย่เพยไปชงชาหน่อย เจ้าเองดีกว่า ดูท่าฮูหยินจะทำเสร็จแล้ว แล้วยายต้องไปที่ห้องเครื่องด้วยเรา แน่นอนว่าไม่ค่อยพอใจกับอาหารในตอนนี้นะสิเจ้าคะ เลยยังไม่ทันได้ยกออกไป เช่นนั้นข้าชิมแทนเจ้าแล้วกัน ข้าว่าใช้ได้นี่นะ ฮูหยินกดดันตัวเองมากไปกระมัง ข้าอยากถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านเจ้าเมือง ยังต้องพัฒนาอีกเจ้าค่ะ ทำไมฮูหยินไม่นั่งล่ะ แน่นท้องเจ้าค่ะ ข้าขอยืนปฏิบัติท่านเจ้าเมืองแทน วันนี้ฮูหยินไม่ได้มีฤดู ควรทำหน้าที่ของตนแล้ว ช่วงนี้อาการปวดหัวข้ากำเริบไม่สบายตัว ซ้ำยังเป็นแผล กลัวจะปฏิบัติได้ไม่ดี ทำให้ท่านเจ้าเมืองเสียอารมณ์ เจ้าจะให้ข้ารออีกนานแค่ไหน เจ็ดวันเจ้าค่ะ เรื่องในคืนนั้นเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือ ข้าจะให้โอกาสเจ้า เจ้าจะคว้าไว้หรือไม่ ปฏิบัติข้าให้ดี ข้าจะปล่อยทุกอย่างให้ผ่านไปไม่รื้อฟื้น ท่านเจ้าเมือง เรื่องคืนนั้นข้าไม่รู้เรื่องเลย ขอท่านเจ้าเมืองโปรดตรวจสอบด้วยเจ้าค่ะ หากท่านเจ้าเมืองยังคงกังขา ข้าคงทำได้แค่ตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ฮูหยินอย่าได้จริงจังไป ข้าแค่พูดเล่น ข้าจะกังขาในฮูหยินของข้าได้อย่างไร ลุกขึ้นเถอะ เมื่อพ้นราตรีนี้ข้าจะยกพื้นที่ชุ่มน้ำกับบทภูมิอากาศให้เจ้าทั้งหมด ข้าทำให้ท่านเจ้าเมืองต้องเสียอารมณ์ ขอท่านจงลงทัณฑ์ด้วยเถิด ขอท่านจงลงทัณฑ์ด้วยเถิด หลังเลือดไม่มงคล มีความผิดมหันต์ ลุกขึ้นเถอะ เจ้าไม่ต้องกลัว ไปซวงไม่บังอาจ ในจวนมีคนมากมาย มีเพียงเจ้าที่ไม่เคยทำหน้าที่เมีย การสมรสทำเจ้าอดสูหรือ เรียนท่านเจ้าเมือง ท่านมีฮูหยินอยู่ตั้งหลายคน แต่ละคนล้วนมีฝีมือสูงล้ำ มีทั้งคนที่ขี่ม้ายิงธนูล่าสัตว์กับท่านได้ และมีคนที่ร่วมบรรเลงเพลงรักกับท่านได้ ส่วนข้าสนทนาคัมภีร์มหาทะเลทรายกับท่านได้ ในสายตาของทุกคน เราล้วนเป็นบุปผาที่แตกต่างกัน ประดับประดาเรือนอันเงียบเหงาเท่านั้น ท่านเจ้าเมืองใจกว้าง ขอท่านมอบความภาคภูมิใจสุดท้ายให้ข้าด้วยเถิด คนอื่นเป็นแค่ดอกตูมเป็นของแก้เบื่อ แต่เจ้าไม่ใช่ เจ้ารู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะเจ้าเชื่อด้วยตัวเองว่าเจ้าไม่ใช่ ข้าเชื่อว่าเจ้าจะสร้างความประหลาดใจให้กับข้า ข้าถึงได้พยายามใจกว้างกับเจ้าเต็มที่ แน่นอนว่าข้าไม่ได้ตัวเจ้าก็ได้ เจ้าเองก็ไม่ต้องคิดแทบล้มประดาตาย หาทางหลบเลี่ยงการหลับนอนกับข้า ท่านเจ้าเมืองโปรดวางใจ ข้าจะอ่านคัมภีร์มหาทะเลทรายให้ไวที่สุด เพื่อให้คำตอบอันน่าพึงใจกับท่าน หวงเป่ยซวง เจ้ามาหวินเพ่ย และมาอยู่ข้างกายข้า เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ได้รับการคุ้มครองจากท่านเจ้าเมือง ให้เออนาชีกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และพ้นจากการเป็นทาส ได้ เจ้าช่วยไขคัมภีร์มหาทะเลทรายให้ข้า ข้าจะดูแลเออหน้าชี่ให้สุขสงบตลอดไป เป่ยซวงขอบพระคุณอย่างสุดซึ้ง จะไม่ทำให้ท่านเจ้าเมืองผิดหวังเด็ดขาด จงจำไว้ว่า นับตั้งแต่วันนี้ไป เจ้าจะไม่ใช่ซวงฮูหยินของข้าอีก แต่เป็นพันธมิตรที่พำนักอยู่ในจวนหัวอี้ระยะยาว ผู้ซึ่งคงอยู่เพียงในนามเท่านั้น อย่าเข้ามา ข้าขออยู่คนเดียวสักพัก ซาชี เจ้ามาพอดีเลย ส่งบทภูมิอากาศกลับไปที่หอเก็บตำรา เพื่อไม่ให้หน้าจ้านจับได้ คัดลอกจบแล้วหรือขอรับ ท่านไม่ได้นอนเลยทั้งคืนนะสิ นอนไม่หลับ เลยคัดลอกรวดเดียวให้จบเสียเลย ข้ารู้ว่าท่านห่วงแม่นางซวง แต่สักวันเราจะคืนความคับแค้นทั้งหมดให้กับหน้าจ้าน ประมุข ท่านยังจำเมื่อครั้งเราพบกันครั้งแรกได้ไหม ท่านเคยบอกว่าจะพาพวกเราแก้แค้นหน้าจ้าน ร้านเราลูกค้าเต็มแล้ว ท่านลูกค้าไปหาที่พักที่อื่นเถอะ เจ้าแซ่ฉี พ่อชื่อฉีเจิ้น เปลี่ยนชื่อเป็นซาชี เพื่อหนีการตามล่า เจ้าเป็นใคร วินเพ่ยปีที่สามร้อยสามสิบ ฉีเจิ้นคนสนิทของเจ้าเมืองหน้าฉีตา คิดว่าหน้าจ้านเจ้าเมืองคนใหม่ของวินเพ่ยต้องสงสัยว่าจะยึดอำนาจ จึงพาขุนนางทั้งหลายนำจดหมายเลือดที่มีชื่อร่วมร้อยกว่าชีวิตขึ้นสู่ราชสำนัก พยายามถกด้วยเหตุผล ราตรีนั้น ครอบครัวฉีเจิ้นถูกสังหารยกครัว ภายหลังเหล่าวีรบุรุษในจดหมายเลือด ก็ทยอยสิ้นชีพวายชนไปตามกัน เจ้าเป็นใครกันแน่ รู้เรื่องในตอนนั้นกับชื่อพ่อของข้าได้อย่างไร ข้าเป็นคนที่แก้แค้นแทนเจ้าได้ ทำไมหั่นผักยังน่าเกลียดได้ขนาดนี้ แต่เท้าลั่วเวินข้าทำอาหารไม่เป็นจริงๆ ทำอย่างไรดีเจ้าคะ เจ้าไม่ต้องทำแล้ว ข้าย่อมมีวิธี วิธีอะไรเจ้าคะ ไม่กี่วันมานี่สบาย จนเริ่มจะขี้เกียจเกินไปแล้ว รอให้ข้ากระปี้กระเป๋าก่อน รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ท่านไปเองหรือให้ข้าไป ข้าเอง รู้ว่าท่านใจร้อน เลยรีบควบม้าไปซื้อมาให้ มันต้องอย่างนี้สิ ประมุขช่วงก่อนสายข่าวของเราดักฆ่ากองโจรปล้นชิงกลุ่มหนึ่งที่เขตไกลพ้น เพิ่งทราบในภายหลังว่ากองโจรพวกนี้เป็นคนของจวนหวินเพ่ยที่ปลอมตัวเป็นโจร ค้นเจอ ค้นเจอจดหมายฉบับนี้จากตัวพวกมันขอรับ หวงเป่ยซวงแอบอ้างตัวตน สืบทราบแล้วตอบกลับโดยไว ตราประทับของชนเผ่าเจินฉี ขนมแป้งนึ่งร้านเย่จี้ ไม่เป็นไร ข้าอยู่นี่ ขอบใจนะ ข้ามีของขวัญอีกชิ้น อาจจะคลายความเครียดให้เจ้าได้ อะไรหรือ ยังไม่ขอบอกเจ้า เอาอย่างนี้ เรามาพนันอะไรกันหน่อย ถ้าเจ้าชนะ ข้าจะมอบของขวัญชิ้นนี้ให้เจ้า แต่หากข้าชนะ เจ้าห้ามไล่ข้าอีก ได้ พนันว่าอะไร เราพนันกันด้วยท้องฟ้านี่แหละ เมื่อข้านับหนึ่งถึงสิบ จะมีเสียงฟ้าร้อง ได้ ข้าตกลง หากเจ้ากล้าหลอกข้า ข้าไม่ยกโทษให้แน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กลัวหรือ ข้าแพ้แล้ว เจ้าไม่ได้แพ้ เพราะเจ้าไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้อง เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าจะผ่าตอนนี้ หลับตาสิ ลืมตาเถอะ คัมภีร์มหาทะเลทรายบทภูมิอากาศ ทำไมเจ้าถึงมีไอ้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่ข้าไม่มี ขอแค่เจ้ามีความสุข เจ้าต้องการ ข้าก็จะมอบให้เจ้าได้ทั้งนั้น อร่อยไหม เจ้าหมายถึงมือหรือว่าขนมหวาน แล้วเจ้าว่าอย่างไรล่ะ เป็นรสชาติสมัยเด็กๆ ตอนข้ายังเด็ก เคยกินตอนอยู่เมืองหมาซุย เพื่อยิ้มเดียวของโฉมงาม อาชาวิ่งจนแข้งขาหักแล้ว ไม่เต็มใจหรือ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่กินรับน้ำใจหรือไม่ จริงสิ เจ้าดูนี่สิ หวงเป่ยซงแอบอ้างตัวตน สืบทราบแล้วตอบกลับโดยไว เรื่องเจินฉีเจ้าไม่ต้องห่วง มีมั่งหลิวอยู่ นาซิล ลั่วเว่นมาแล้ว พอดีเลย ข้าอยากพบเขาพอดี อย่าเพิ่งผลีผามตอนนี้ อะไรกัน ทนอยู่ในหวินเพ่ยต่อไปไม่ได้แล้วหรือ หากเจ้าว่างไม่มีอะไรทำ ก็ช่วยข้าเก็บกวาดให้ข้าที ยายเจ้าไม่ให้เขาเก็บล่ะ เจ้าหมายถึงใคร ยังต้องให้ข้าบอกอีกหรือ แพร่ข่าวลือ นินทากาเล รู่เว่นแห่งหวงเทียนขวง เป็นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใด อ้อ มันไม่อยู่ เท่ากับตายไปแล้ว เขาสบายดีมาก คืนนั้นต้องขอบคุณเจ้า ขอบคุณอย่างไร เจ้าว่ามาเลย ไปกับข้า เจ้ารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ เจ้าไม่ไปกับข้าก็ได้ แต่ความลับระหว่างเจ้าทั้งสอง จะปิดบังต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีมูลไม่มีหลักฐาน ใครจะเชื่อเจ้า มองอะไร มีอะไรน่ามองกัน เขากับหน้าจ้านยังมองได้เลย แล้วทำไมข้าจะมองไม่ได้ เจ้าอยากรู้อยากเห็นห้องหับของสตรีมากปานนั้นเชียว เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงช่วยให้มันหนี เพราะมันต้องตายด้วยดาบของข้า เออ เกือบพลาดธุระสำคัญไปแล้ว มั่นใจว่าจะชนะการประชันอาหารหรือไม่ เก้าเต็มสิบ ไม่เต็มสิบถือว่าเจ้าแพ้แล้ว คารวะท่านเจ้าเมือง ไม่ทราบว่าท่านเจ้าเมืองจะมา ขออภัยที่ไม่ได้ไปต้อนรับ ตามสบายเถอะ นั่งสิ เมื่อครู่ข้าดื่มชากับเย่เพ่ยและเหลียนห้วนอยู่พอดี ซวงฮูหยินรสนิยมดีนัก ก่อนหน้านี้ฮูหยินกล่าวว่า ศึกษาปริมาณผลิตของต้นเจียมา นี่คือบทภูมิอากาศใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะ แต่จากที่ข้าศึกษามาหลายวัน พบว่าตอนนี้มีแห่งหนึ่ง ที่มีการปลูกต้นเจียหมาเป็นจำนวนมาก โอ้ ไหนว่ามาสิ เมืองหมาซุยปลูกต้นเจียหมาเป็นจำนวนมาก ยายท่านเจ้าเมืองไม่ยึดชายแดนเมืองหมาซุย ให้เป็นของหวินเพ่ย เพื่อต้นไม้ต้นเดียว ถึงกับต้องบุกเมืองเมืองหนึ่งเลยเหรอ มันเหลวไหลสิ้นดี ท่านเจ้าเมืองโปรดระงับโทสะ ข้าอ่านบทเนินทรายแล้วพบว่า บริเวณรอยต่อระหว่างหวินเพ่ยกับเมืองหมาซุย มีเนินทรายเป็นหลัก หากอาศัยลมฤดูกาลเนินทรายเคลื่อนที่ ใช้ประโยชน์จากลักษณะของภูมิประเทศวางแผนป้องกัน เราไม่ต้องใช้กำลังทหารมากมาย พึ่งพาอุปสรรคทางธรรมชาติ หวินเพ่ยจะเรียกได้ว่าแข็งแกร่งยากตีแตก ซ้ำยังปลูกต้นเจียหมาจำนวนมากได้ เพื่อใช้ในการเตรียมอาวุธ เรียกได้ว่ามีแต่ได้กับได้ แม้แผนการจะดี แต่ปฏิบัติไม่ได้ เหตุใดจึงปฏิบัติไม่ได้ เมื่อเวลาสุกงอม ข้าจะบอกเจ้าเอง ข้าได้ยินว่าเจ้าเมืองหมาซุยมั่วโลกีและอำมหิต ข้าถวายกลยุทธ์วันนี้ เพราะคำนึงถึงผลประโยชน์ของหวินเพ่ย ข้ากลัวว่าเจ้าเมืองหมาซุยเกิดโลภขึ้นมาวันใด จะไม่เป็นผลดีต่อหวินเพ่ยเรา และความสงบของชายแดนเมืองหวินเพ่ย ยายจู่ๆเจ้าจึงได้สนใจการเมืองขึ้นมาล่ะ ท่านเจ้าเมืองอย่าได้ถือสา อยู่เคียงข้างท่านต้องคำนึงถึงหวินเพ่ย คนต่ำช้าอย่างเก๋อเอ๋อจิ้นฉิน ต่อให้ข้ามอบความกล้าให้ มันก็ไม่กล้าหรอก ถ้ามันกล้า ข้าเพียงส่งสารท้ารบ ก็ทำให้มันยอมสยบได้แล้ว อำนาจของท่านเจ้าเมืองลือชื่อทั่วแดน มองการไกลเป็นวีรบุรุษในใต้ล่า วันนี้ข้ามอบบทภูมิอากาศให้เจ้า อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ท่านเจ้าเมืองโปรดวางใจ แผนการแก้แค้นน่าจ้านไม่รับ ต้องคิดหาวิธีอื่น ถ้าพวกเจ้าทั้งสองอยากตายไปสู้กันต่อหน้าหน้าจ้านสิ อย่าดึงข้าเข้าไปเอี่ยว ได้ยินหรือไม่ไปตายต่อหน้าหน้าจ้าน ลั่วเว่น หากเจ้าจะทำให้ข้าทุกข์ใจ เจ้าก็อย่าคิดว่าจะได้อยู่ดี เจ้าไม่ต้องเตือนข้าหรอก ในเมื่ออยู่กันดีๆไม่ได้ ก็ทุกข์ใจกันให้หมดนี่แหละ <sighs> เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน หรอ ใต้เท้า พวกห่วงเป่ยซวงเตรียมการถึงไหนแล้ว เตรียมพร้อมหมดแล้ว หา แล้วพวกนั้นมั่นใจว่าจะชนะกี่ส่วน เก้าเต็มสิบ เก้าเต็มสิบ เช่นนั้นหากเราไม่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ก็ต้องแพ้แน่ๆเลย ใต้เท้าท่านบอกแล้วไม่ใช่หรือว่า จะช่วยให้ข้าชนะการประชันอาหารน่ะ ไม่ได้คุยเรื่องประชันอาหาร ไม่ได้คุยหรือ แล้วท่านไป รำลึกความหลังน่ะ ใต้เท้าท่านต้องช่วยให้ข้าชนะการประชันอาหารให้ได้นะ มิเช่นนั้นน่ะข้าคงไม่เหลืออะไรเลย ขอร้องล่ะใต้เท้า ไม่มีเรื่องที่รั่วเวินคนนี้ทำไม่ได้ ใต้เท้าข้าว่าแล้วท่านมีฝีมือล้ำเลิศ ต้องทำได้แน่นอน ท่านต้องการอะไรบอกมาได้เลย ข้าจะให้ทุกอย่างเลย เจ้าไปดูที่เรือนนอนของหวงเป่ยซวงเอง ข้าหรือ อืม